ดีนะคะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาดูต้น เขาเรียกว่าอะไรจริงจริงๆแล้วมันเป็นวัชพืชนะ ตอนนี้ขึ้นเยอะมากในประเทศนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่าที่อื่นมีหรือเปล่านะคือก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้นะว่าเขาสามารถที่จะกินได้จ้ะทุกคน นี่ดอกเขาสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะแล้วก็แบบมีเป็นทุ่งเลยนะ คือมันเป็นวัชพืชอ่ะมันเป็น สิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการอ่ะแต่มันขึ้นเยอะมากแล้วมันก็สวยมาก จริงๆแล้วเพิ่งจะรู้ความลับของเขานะคะว่ามันกินได้ <laughs> ต้องขอบคุณแม่เมาคลีนะคะ ช่องแม่เมาคลีพักจิลานะเขาบอกว่าพี่มันกินได้หนูเคยกิน เอ้า หนูเคยกินด้วยเหรอมาเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ แม่เมาคลีบอกว่าพี่ลองไปชิมดูมันจะเปรี้ยวๆอันนี้ไม่ใช่เด้อันนี้ไม่ใช่เด้อ แล้วช่วงนี้นะคะมันเป็นทุ่งเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายในที่ต่างๆให้ดูนะเนี่ยบอกว่าลองไปชิมดูมันจะมีรสเปรี้ยวๆคือเรื่องของเรื่องคือเขาเห็นในรูปแล้วเขา แล้วเขาบอกว่ามันกินได้เขาเคยเอามาต้ม คือถ้าเกิด อยากจะทำเมนูต้มแซ่บพวก ต้มไก่ใบมะขามต้ม ปลาต้มอะไรพวกนี้เอามาแทนใบมะขามค่ะทุกคน นี่ มาเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะตรงเนี้ย มัน ที่อื่นอ่ะมันไม่ปลอดภัยแต่ตรงนี้ปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นสวนของพี่เอง ตอนนี้กำลังถางสวนนะคะอ่ะดูนี่ กำลังถางสวนเตรียมไว้ที่จะปลูกผักปลูกหญ้าปลูกไม่ใช่ปลูกหญ้าปลูกผักอันนี้อันนี้คือต้น ต้นมะเขือที่รอดจากปีที่แล้วนะคะเนี่ยดูสิ นี่ต้นมะเขือเปราะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมให้ดูนี่ นี่นะคะมันจะเป็นใบแบบนี้ มันเป็นใบเหมือนผักแว่นบ้านเราอ่ะใช่ไหมเออแล้วดอกมันนะเอ้ยดอกมันสวยมากทุกคนจ๋านี่ดอกมันเป็นแบบนี้สีเหลืองสวยมากนี่ เห็นไหมสีเหลืองสวยมากเออเดี๋ยวก่อนชื่อชื่อของเขานะคะชื่อว่า บิงกา บิงกาลินโย บิงการิโยเออบิงการิโย บิงการิโยบิการิโย ออกเสียงผิดก็ขอประทานโทษเด้อ นี่ดอกสวยมากอ่ะนี่ทุกคน เดี๋ยวจะกินให้ดู อืม แค่กัด อืม ทุกคน มันเปรี้ยว เปรี้ยวแบบมะดันเลย เปรี้ยวแบบมะดันเลยไม่เหมือนมะนาวนะเหมือนมะดัน เปรี้ยวเหมือนมะดัน แล้วเขาบอกว่ามันมีวิตามินซีสูงมากสำหรับต้นนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดกินเยอะอาจจะมีผลคือทุกอย่างก็เหมือนกันนะคะคือถ้าเกิดเรา บริโภคเยอะมันก็มีผลผลไม่ดีต่อ ต่อร่างกายนะคะอาจจะมีผลต่ออะไรนะแม่แม่โมคีบอกว่าเหมือนมีผลต่อตับมีผลต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเกิดทานเยอะทุกอย่างก็จะเป็น toxic เนาะ นะคะ นี่ต้นนี้นะคะ บีบียาริโยบิยาริโยนะคะ บินยาริโย นี่ เดี๋ยวจะไปดูทางนู้น นี่ นี่นะคะ ทุกคนจ๋า เห็นปะ เนี่ย ปีนให้ดู เนี่ยเห็นปะ เนี่ย เนี่ยเขาเป็นทุ่งเลยอ่ะ นู่นทางนู้นก็เป็นทุ่งเลยอ่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นทุ่งเลย เห็นปะ เนี่ยเป็นทุ่ง ดอกเขาจะสวยมากนะคะ อืม ดอกเป็นกลีบ มีห้ากลีบ แล้วก็มีเกสรสีเหลืองข้างใน นี่นะคะ เห็นไหม นี่ นู่น เป็นทุ่งเลยเห็นไหม ด้านบนนู่นเอง เห็นไหมคะ เนี่ยคือมันเยอะมาก มันเยอะมากนะคะ ช่วงนี้ ถือว่าเป็นวัชพืชที่ ที่ทานได้นะคะ แต่เขาก็ไม่ค่อยทานกันหรอก คนแถวนี้นะคะ เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยทานกันหรอก เพราะว่าเขามี ผักผลไม้ที่มันให้ความหวานอยู่แล้ว พวกมะนงมะนาวนะคะ นี่นะจ๊ะ เนี่ยค่ะทุกคน โอเคนะคะ ก็ พาทุกคนมารู้จักกับวัชพืช นะคะ วัชพืชที่ รับประทานได้อีกอย่างหนึ่งของ ประเทศ Spain นะคะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ